สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พาทุกคนไปอยู่ที่บ้านสวนทุเรียนนะฮะสิบแปดไร่ห้าสิบสี่ตารางวาของตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับสวนทุเรียนติดคลองน้ำธรรมชาติโอบล้อมสองร้อยห้าสิบเมตรครับที่วิวเขาสวยนะฮะมีบ้านสวนนะฮะอยู่ในสวนนั้นหนึ่งหลังนะครับมีสระน้ำหนึ่งลูกนะฮะทุเรียนสี่ร้อยสิบต้นแบ่งเป็นทุเรียนเนี่ยอายุสิบสองปีหนึ่งร้อยสี่สิบต้นที่เหลือเป็นทุเรียนเพิ่งปลูกใหม่เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบต้นนะฮะ ติดถนนคอนกรีตครับไฟฟ้าสามเฟสครับใจกลางชุมชนนะฮะใกล้โรงเรียนใกล้อนามัยใกล้เทศบาลนะครับวันนี้นะฮะโฉนดนสสี่จนะครับเปิดทำการขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทราคายังสามารถพูดคุยต่อรองได้ถ้าทุกคนสนใจโทรแล้วครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า Lenthidin Channel